สิ่งศักดิ์สิทธิ์คิดอย่างไรต่อคุณกับพวกพ้องนะคะ ขึ้นไพ่กงล้อมหาสมบัติค่ะ ท่านมองว่าคุณกับพวกพ้องเป็นคนดีมากเลย ท่านจะประทานทรัพย์สมบัติมูลค่ามหาศาลให้นะคะ แล้วก็ใบที่สอง คิงถือเหรียญค่ะ ท่านจะทำให้คุณกับพวกพ้องนะคะ ร่ำรวยมีเงินหลายร้อยล้านบาทค่ะ เป็นมหาเศรษฐีนะคะ แล้วก็ห้าไม้เท้านะคะ ท่านมองว่าคุณเนี่ยทำงานร่วมกันได้ดีนะคะ เป็นกลุ่มคนที่มีพลังบุญสูงค่ะ ท่านยอมรับในตัวพวกคุณนะคะ แล้วก็ราชินีถือดาบ ท่านมองว่าพวกคุณเป็นคนจิตใจเข้มแข็งจะต้องชนะอุปสรรคทั้งหลายนะคะ แล้วก็ไพ่แปดถ้วยนะคะ ท่านมองว่าคุณเนี่ยสูญเสียมามากแล้ว ท่านเห็นใจมากเลยค่ะ แล้วก็ท่านมองว่ากรรมดีนะคะ จะส่งผลต่อคุณ จะมอบสิ่งดีๆให้คุณค่ะ ท่านมีอะไรดีๆจะให้คุณอีกเยอะแยะเลยนะคะ ยิ่งคุณทำบุญสวดมนต์เนี่ย คุณจะได้รับอะไรดีๆอีกมากมายทีเดียวค่ะ